รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้อง ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่การเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นตอนเช้าของวันอาทิตย์นะครับ ที่ 7 พฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับ ผมมีนักกับพี่บ่าวนะครับ วันนี้มาถึงกันแล้วนะครับไม่เมื่อวานนะครับไม่เมื่อวานตรงนี้ฝนตกนะครับเราตั้งไม่ได้ เก็บแต่ก่อนนะครับฝนตก นะครับ นี่พี่บ่าวมาถึงแล้วนะครับกำลังแต่งขึ้นสวัสดีครับพี่บ่าว เนี่ยครับ มาตั้งไม้ตรงนี้มีนกเสียงดีหลายๆตัวครับนะ นะครับ ตรงนี้มันเป็นตองเป็นถุงรางนะครับ วันผมตั้งแต่ เสาไฟนี้นะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องผมเดินจะมาแดงไปตั้งตรงนู้นนะครับนี่ใต้เสาไฟที่1 2 3นู้นนะครับ เสาไฟที่3นู้นนะครับพี่น้องครับ เพราะว่า ผมนั่งสังเกตเลยนะครับเนาะเสาไฟตรงนั้นนกจะมีนกว่วงหมางนะครับพี่น้องครับ เว้นมันจะตีตะไลนะครับตีตะไลหรือว่าตีเลยบ้านพุ่มนะครับ ไปลงตีเสาไฟตรงนั้นทุกที่นะครับถ้ามีนกแปลกๆมามันจะมาลายทุกที่นะครับ นะครับมีนกมาหนังเลี้ยวนะครับมาหนังใต้ไฟเส้นบนนั้นนะครับพี่น้องครับ เจ้ามดแดงอยู่ข้างล่างนะครับมาหนังกั้นอยู่กับเจ้ามดแดงนะครับแต่ผมไม่ได้ยินนะครับว่าเสียงไหน อาจจะเป็นตัวไม้มันไม้แต่เป็นตัวนี้ผมเล่แล้วว่ามันดูเอาเผือนนะครับพี่น้องครับผมจะ ลองเล่ว่ามันจะลงเหยียบเจ้ามดแดงไม้นะครับพี่น้องครับ แต่ว่าตรงนี้ผมสังเกตเลยลงเร็วนะครับพี่น้องมาแล้วนะครับปั๊บเหยียบเร็วนะครับพี่น้องครับ ผมบอกแว่นไกลนะครับพี่น้อง แต่ว่าจะลุดจะไม้นะครับพี่น้องครับเพราะมัน บินลงจากไส้บนแล้วก็เหยียบลงเลยนะครับพี่น้องครับ ดูหมากับนกตัวนี้ผมเป็นมันหลายตีตัวอื่นอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ พี่เบามานะครับรอพี่เบานะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้อง บินจากใต้ข้างบนทุ่งนู้นเลยนะครับพี่น้องครับ ข้างบนทุ่งนู้นลงมาเหยียบเลยนะครับนี่นะครับมันตีตะเลยมาจากในป่านี้นะครับพี่น้องผมเห็นมันตีอยู่นะครับ แล้วก็ บินไปตอนกีเล็กนู้บินไปต้นไม้ตายนู้นะครับแล้วก็เราคอยตอนนี้มันว่องมาก
ฮะ
เฮ้ยมันตีเลยอยู่ตรงนี้จังไปว่าผมเหยียบตรงนี้ไปเลย ตอนนี้จังเลยตรงนี้เรา บินลงจากนู้นปั๊มเลยเหยียบก้อนเลยครับ ตั้งได้ไหมวะ
มันดีตะรองข้างเลยเหรอ ฮะ
เดี๋ยวอ่ะ
มันจะตะรองข้างเลย
ตอนมันบิน มาตรงนี้ ยังช่วยจังเลย เบาแกะนะเหลานะครับ
อย่าจุนนะ
เฮ้ยมันตีเลยจังพอเปิดมาตรงนี้มันตีออกมายิกเปิดมาตรงนี้มันตีออกมายิก พี่บังพี่เบาเลย
เดี๋ยวแต้มผมไม่มีอย่างนี้
ไม่มีได้เหรอ ในเด็กคุณธนปิก นะปิกแกได้นะ
อืม
ช่วยไม่ไก่ดกก็ได้แต่ว่า แต่กล้าดิพี่วะ อ๋อข้าเย้ยตูบตั้ม
ปัดไปแล้วนี่ไม่มีแต่ไปเลย
นะปั่นมันเลยใช่ไหมมันตัวเอกว่ากับผมมันเนี่ย
อืม
ปั่นไม่เลยมันแบบนี้มันจะแตกตรงนี้นึงแล้วนะ
อืม
นี่ปั่นเลยช่วยกันเหล่าตัวนี้ นะครับจันเบ้านะครับ ไม่ได้ชมที่เรา อืดนักอืด ครับจะเลยตัวตี23กล้องเจ้ามดแดงนะครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นตัวนู้ร้อยยังไปเบาวะ ตัวเล็กเนาะ
เมื่อไปไหนอ่ะ
พี่น้องครับ ผมใหญ่ไม้จะมาแดงมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ เมื่อวานมันมีนกอยู่นะตรงนี้นะครับ จะมาแดงเหลื่อมกั้นเรียกนะครับพี่น้องครับ ลงมาตามเล่นนะครับเดี๋ยวผมไปกลับรถมาก่อนนะครับพี่น้องครับ รวมจะมาแดงแล้วนะครับพี่น้องครับมาพูดใช้จะมาแดงแล้วนะครับ นะครับหนังตีไส้ไฟนะครับพี่น้องครับ นะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับพี่น้องนกเป็นนกป่าที่เสียงดีมากเลยนะครับตัวนี้มีการุมเรียบร้อยนะครับ นะครับ น่าจะเป็นตัวเที่ยงเหล็กที่ผมไอ้นั่นเหล็กเต็มนะครับตัวนี้ มันเสียงรถนะครับตรงนี้มันเขดุนนะครับเท่าไปกับตั้มนะครับพี่น้องครับ มีรถออกมานะครับพี่น้องครับ ตาแก นะครับกูใช่นะครับ นะครับคลิปปีกมาเด้งคลิปปีกแล้วนะครับ เขาอาจจะมาเด้งแล้วนะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมเอา ไอ้ใบตำลึงปลอมนะครับที่ผมพังไปเห็นออกนะครับพี่น้องครับเพราะว่าแต่มดแดงมันเป็นนกที่ เดินนะครับเดินถึงมันจะเหยียบใบตำลึงนะครับแล้วก็ข้าวลุดกับอยู่ ติดตาข่ายมั่งอะไรมั่งนะครับมันทำไม เวลาตาข่ายหยับตึงตาข่าย เวลาลูกพเนียดตีตึงมันจะติดใบตำลึงปลอมนะครับ ตาข่ายจะตีลงไม่ตึงครอบไม่ตึงครอบนะครับ ผมเลยเอาออกนะครับเพราะว่าผม การต่อปัญญาตีไส้ไฟนี่ไม่ค่อยจำเป็นต้องจ่ายนะครับ อย่างที่เราต้องการ พลัง นกเรานะครับขยายเลี้ยวอินได้แบบนั้นนะครับพี่น้องครับ มันจะตีจะมดแดงนะครับพี่น้องครับ มาอีกตัวนะครับพี่น้องครับ ลูกมันนะครับพี่น้องครับลูกมัน ลูกมันโตเลยนะครับตัวนี้ลูกมันใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ เร็วๆนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ เนี่ยอย่าปิดลูกมันเดียว นี่ไปเราไปที่ นี่นะครับ เชลยตัวตี24นะครับ ต้อง เชลยตัวตี24ของจังหวัดแดงนะครับเมื่อกี้ผมไม่จับผมได้กดใต้ไม้นะครับพี่น้องครับ ตอนที่มาทูนะครับแต่ผมกดกลองแต่ผมลืมกดใต้ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้
บินจับเลยเนาะ
มันบินมาจากง้อไปเปล่าเดี๋ยวเนี่ยครับ เสียงดีนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับ แข็งเลยช่วย ติดก้าเราเลย นะครับ หนังบนนั้นเลยเดี๋ยวเจ้าตัวรับมันเลย บินมา โอ้ไหลช่วยจังไปเปล่า นะครับอาจารย์เบาปลดได้แล้วนะครับ
ห้างบ่งอกัน
ห้างโอ้ยก็นอน ตอนเดี๋ยวมันมาโตผมไม่ได้เล่นะครับว่ามันผมได้กดใต้ไม้นะครับพี่น้องครับผมเสียดายนะครับเดี๋ยวค่อยเล่ ในคลิปนะครับ มันเป็นว่าอาจารย์เล่
เดี๋ยวได้นะ
ครับไปจัดได้ที่พี่ ครับนี่นะครับเชลยตัวที่24ของจังหวัดแดงนะครับพี่น้องครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
เจ้าหวยเจ้ารับมันตั้งได้ป่ะ
ไม่ได้
ฮะ
ครับพี่น้องครับ พอใหญ่ไม้กันแล้วนะครับพี่น้องครับเพราะว่านี่เมื่อกี้พี่เบาได้ตัวของเรานะครับพี่เบาวันนี้ได้ส่ง เต็มเลยนะครับผมก็ได้ส่งเต็ม พี่เบาได้ตัวช่วยนะครับเมื่อกี้แต่ว่าเราอยู่คนละแห้งกันนะครับ อยู่คนละตีกันผม เลยไม่ได้ใต้คลิปนะครับผมพี่เบาจอดอยู่ ห่างไปจากผมประมาณ50 เมตรนะครับพี่น้องครับ เลยไม่ได้ใต้คลิปให้กันนะครับ ไม่ได้เล่นกตัวแต่ว่าเป็นเจเลยนะครับพี่น้องครับ แต่สวยมาครับเสี้ยนโซ่เต็มคอเลยนะครับพี่น้องครับตัวนั้น นะครับมาตามเลยนะครับเราจะย้ายไปที่ไหนกันนะครับพี่น้องครับ ขยายไม้มานะครับมาอีกซอยครับ ผมปาจะมันแดงขึ้นไว้นั่นนะครับ กองไก่กูคัดนะครับพี่น้องนั่นนะครับถือว่าเศร้านะครับนกปลามาเลยนะครับพี่น้องครับ เหยียบเร็วนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าติดไม้นะครับพี่น้อง นะครับนกปลาเหยียบเร็วนะครับ นะครับ เร็วลุดไม้นะครับพี่น้องครับเหยียบแบบเร็วรถเร็ว เสร็จแล้วนะว่า ครับ ให้ไปเบากันนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ไม่รู้มาแต่ไกล
มากกว่านี้กว่านู้น
เอาไปนี่
ฮะ
ไปนี่
ตัวเองใหญ่กัน
ไปที่พี่เบาด้วยไหม ออกสีดนะนะ
อืม อืม
ไม่มีเลยลงๆนะ แต่เสียงใหญ่ในถุง เอามันแดงเอา นี่ครับเดี๋ยวเลยตัวตี25ของจะมันแดงวันนี้นะครับพี่น้องครับ
โน่นต้นแบบตั้งแต่เราไม่รู้เลยเราสุดเลย
ครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องจบคลิปก่อนนะครับ เราพอดีมีธุระนะครับต้องกลับบ้านก่อนนะครับ การสรุปแต้มนะครับวันนี้จะมาแดง จัดไป3แต้มนะครับ พี่เบา2แต้มนะครับ พี่เบาอย่างต่อเลยนะครับแต่ผมกลับก่อนนะครับ เพราะว่ามีธุระนะครับ เจ้าหมดแดงก็ทำเฉลยมาตัวตี23 24 25นะครับพี่น้องครับ ช่วงเช้านะครับวันนี้นะครับ ครับหลังจากตุลาเสร็จก็ตอนเย็นผมอาจจะออกไปอีกสักไม้นะครับพี่น้องป้าจะมาน้ำไป ถ้าคนไม่ตกนะครับป้าจะมาน้ำไปเที่ยวออกกำลังกายอีกสักไม้นะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องบังยาซินแล้วก็ยาเลนตายนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ